พระเอกออกมาพูดแล้วเลยค่ะช็อกหนักเจอสาวจีบเขาส่งสิ่งนี้ให้ดูเต็มตาเลยแล้วค่ะจะพาทุกคนมาติดตามนะคะสำหรับเรื่องราวนี้ที่มีพระเอกดังออกมาพูดถึงเรื่องพีคๆตะลึงหนักมากหลังจากเจอสาวส่งรูปนี้มาจีบค่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรมาตามกันเรื่องราวพระเอกชื่อดังที่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจสาวๆทั่วประเทศนะคะเขาคนนี้เป็นผู้ชายที่มากความสามารถและหล่อมากๆด้วยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะหนุ่มลีฐานัฐพระเอกหล่อที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายกันเลยทีเดียวค่ะอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าหนุ่มลีเองเนี่ยมีทั้งฐานแฟนคลับแล้วก็ทั้งชายและหญิงมากันเลยทีเดียวมีละครให้ติดตามกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเริงริตาสั่งใจให้หยุดรักเธอแล้วก็ยังมีซีรีส์อีกด้วยนะคะสำหรับหนุ่มลีปัจจุบันเพิ่งอายุ 29 ปีแล้วค่ะแต่เป็นวัยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในชีวิตและเป็นที่แน่นอนว่าเขามีเสน่ห์น่าติดตามมากๆดึงดูดใจสาวๆได้อย่างเต็มที่ปัจจุบันถึงแม้ว่าจะยังเป็นหนุ่มโสดแต่ก็ต้องบอกว่าฮอตไม่มีหยุดเลยละค่ะมี DM ออกมาเด้งไม่หยุดกันเลยสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับพระเอกดาวรุ่งคนนี้เนี่ยก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการตั๊กไฮขายลูก EP 1 ที่งานนี้แม่ตั๊กและแม่ไฮเนี่ยขอขายลูกลีสำหรับลูกชายคนนี้หล่อสะบัดแบบสับกันเลยเมื่อถามถึงความฮอตนั้นก็เจ้าตัวเองเผยว่าแท้จริงแล้วเป็นคนที่รักใครรักเลยนะแบบให้เกียรติด้วยและถ้าถามว่ามีคบทีเดียวหลายคนไหมต้องบอกว่าคุยเยอะมากๆเป็น10เลยทีเดียวในช่วงป๊อปป๊อปวัยมหาลัยและใช้วิธีสับรางแบบไม่ให้เรียกชื่อผิดคือเธอเธอหรือไม่ก็แกแกมันจะดูแบบว่าไม่จู่โจมเกินไปแต่พอมีแฟนปุ๊บ10คนที่เคยคุยนั้นก็ตัดทิ้งหมดนะและต้องบอกเลยว่าเขาคนนั้นเนี่ยไม่ได้จีบผู้หญิงอย่างเดียวเพราะผู้หญิงนั้นก็มาจีบเขาเหมือนกันและที่เจอแบบนี้รู้สึกอันที่พีคสุดคือเขาส่งรูปของลับมาให้ดูใน DM เลยนะสมัยก่อนเคยคิดว่าผู้ชายนั้นจะเป็นฝ่ายเข้าหาผู้หญิงตลอดแต่ยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วมันพีคมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มลีเปิดเผยค่ะ